อัปเดตราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประจำวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นราคาล่าสุดนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านกดติดตามให้หน่อย ขอบพระคุณมากๆเราไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ประจำวันที่ สิบแปด มกราคม หกเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ เจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ถึง เจ็ดบาท สามสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ถัดมาเรามาอัปเดตกันต่อกับข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ เก้าบาท ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง เก้าบาท แปดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ในส่วนของราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สิบ บาท สิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง สิบ บาท สิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ปีนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ พี่ๆน้องๆชาวไร่ข้าวโพดสามารถที่จะคอมเมนต์แจ้งข่าวกันได้ว่าราคาดีหรือไม่ดีนะคะ คลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้วโชคดีร่ำรวยทุกท่านสวัสดีค่ะ